เฮ้ยนี่ไงคาบูมบอท <laughs> ไอ้มันมาวะ มันมาวะ ผมได้ golden คาบูมบอทเอาวะต้องเอาวะ คือไม่ว่าผมจะแพ้หรือชนะผมก็ไม่สนนะผมจะเอา <laughs> ผมมาแล้ว รีโน่วะมันต้องรีโน่อยู่แล้ววะ ผมจะล้างแค้น ผมจะล้างแค้นผมไปตามหาฆาตกรใครมันฆ่าผมวะอ๋อก็คือคนที่ได้ที่หนึ่งไงที่ฆ่าผมมาถูกวะแล้วเมื่อกี้ใครได้ที่หนึ่งวะ คุณฟีนิกซ์ใช่ไหมอ๋อ <laughs> ได้เลยได้เลยได้เลย ไม่น่าจะมีปัญหา tier 3เหรอ tier 3สองตัวมันมีอะไร ไม่ได้ว้าวหรอก ก็เป็นอันดูดเหรออันดูด เฮ้ยนะสวย สวยสวย ไอ้นี่มาอีกแล้วอ่ะมันแบบว่าซื้อกูสี่ซื้อกูสี่อะไรเงี้ยเอ้ยผมซื้อเมกป่ะ ซื้อเมกป่ะแล้วผมก็แบบว่า เผื่อได้ ประดับเมกผมก็ นี่เลย <laughs> ผมก็นี่เลยอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็ไปเล่นกับคังกอร์เป็นทีเล่นกับไททัสเงี้ยเหรอแล้วผมก็ตึมตั้มตึมตั้มอย่างเงี้ยเหรอ ได้ไหมผมซื้ออันนี้ด้วยแล้วกันนะ ใจมันยังต้องการแล้วสองตัวนี้มันแบบ ยังไงมันก็ซื้อสองตัวนี้ไม่ได้อยู่แล้วถูกปะ ก็ต้องเป็นไอ้นี่แหละ โกลเด้นนะ <laughs> โกลเด้นไอ้ประดับมันไม่ได้ขึ้นตาม คอมเราใช่ไหมมันไม่ได้อิงคอมเราเป็นหลักใช่ไหม มันอิงจากสิ่งที่มันอยากจะ ไอ้นี่ใช่ไหม อุ้ย อ๋อ เฮ้ยเป็ดใครวะเนี่ยหัวหมอจัด คือเขา hero power ไอ้นี่เรื่อยๆใช่ไหม เอาวะ แล้วถ้าสมมติมันอิงจากตรงนี้แล้วเขาได้ประดับไอ้นั่นอะ automaton เนี้ยเขาก็แบบว่า ไปเลยปะ ปูไปยาวเลยปะ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดไอ้นี่เลยSongUnn ทัวร์นาเมนต์อย่างเงี้ยเหรอ ผมต้องทำหลายอย่างวันนี้ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไลท์แฟงเฮ้ยทำไมไลท์แฟงมีอะไรอ่ะ อันนี้คือเอ้ย Enforcer อ๋ออันนี้คือ Hero Power เขาถูกไหมเอ้ยอย่างนี้คุณมีนะได้กี่อันน่ะได้3อันเลยเหรอ Your minion have plus 2 chip into turn shoot a greater and by repeat this to turn left get a random make at the start of each turn get another เฮ้ยนี่ไงคาบูมบอท ไอ้มันมาวะ มันมาวะ ผมได้ Golden Kaboom Bot เอาวะต้องเอาวะ คือไม่ว่าผมจะแพ้หรือชนะผมก็ไม่สนนะผมจะเอา <laughs> ผมมาแล้ว ขายนี่ทิ้ง ผม up tier นี่เลย คาบูม <laughs> คาบูม ถอน Golden Titus แม่งเลยปะล่ะ เอาเลยปะล่ะ เอาเลยปะล่ะรออะไรอ่ะ รออะไรล่ะครับ เป็นไงล่ะ ทีเดียวอยู่ <laughs> มาว่ะ tier 5อีกตัวหนึ่งว่ะ ไหนดูซิ เปม เฮ้ย เฮ้ยไอ้นี่ปะล่ะก็ต้องใช่ถูกไหมต้องเอาถูกไหม เฮ้ยผม up tier แล้วทำไหม ทำ เนี่ยผมไม่ต้องการอะไรเยอะหรอกผมต้องการแค่นี้แหละ <laughs> ว้า เครื่องรางระดับต่ำของลุงทำอะไรได้ครับปฏิวัติไหม โอ้ยนี่ไง ได้แล้วได้แล้วรีบอล2ใบ ชิบหาย ปั๊ม เฮ้ย ผมเจอผีอ้าวนี่ tier 6เฮ้ยอย่างนั้นผมซื้อไอ้นี่ผมก็ไอ้นี่ใครอ่ะ อ๋ออันนี้แบบ buff เลือด buff ผมใส่นี่ถูกไหมใส่นี่เอ้ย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 ไอ้นี่คือ Beatboxer นี่ บ้าบอ มึงก็รีบใส่เพื่อน เป็นไง ผมรู้ว่ามันเป็น Beatboxer ผมรู้ ผมรู้ เฮ้ย เอาทอนเหรอเดี๋ยวค่อยว่ากันนี้เหรอ ลง เนี่ยผมได้6ใบเลยนะ รอบหน้าคนยังไม่ครบนะครับถ้าใครจะเล่นสามารถลงชื่อได้นะ เย้ยยาโอ้ยาโอ้ว้าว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  โอ้แล้วดูดิดูที่มันให้มาดิ Summon a copy of each of your minion <laughs> เอาเว้น3ได้ magnetic อุ้ย ต่อรอบหน้าได้ไหมครับต่อรอบหน้าต่อได้ครับแต่ว่าต้องเป็นรอบถัดไปนะคุณกาฟิลเพราะว่ารอบหน้าเดี๋ยวต้องให้คนที่ยังไม่ได้เล่นเล่นเนาะ The first two spell is free อ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เฮ้ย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 นั่นมันนั่นมันนั่นมัน แม่เหล็กที่ได้ทองเอาออกเหรอไม่เอาออกครับปกติไอ้มันเอาไอ้ตัวนั้นออกไอ้ตัวที่ summon Microbot ออก คือผมกำลังคิดอยู่ว่าผมควรจะเอาไอ้นี่หรือเอาไอ้นี่ดี เอาไอ้นี่ผมได้แม่เหล็กเรื่อยๆเอาไอ้นี่ผมก็ได้แม่เหล็กเรื่อยๆเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้นี่ให้ไอ้นี่3ตัวได้1ถูกไหมผมต้องตาย9เพื่อได้3ถูกปะ ผมต้องตาย18เพื่อได้6แต่ถ้าสมมุติผมเอาไอ้เนี่ยผมต้องตายแค่2ตัวผมก็ได้ไอ้นี่แล้วเต็มมือแล้วอะ เอาไงดีวะผมเอาไอ้นี่ดีวะผมมีความรู้สึกว่าผมต้องเอาไอ้เนี่ย แล้วผมก็ reborn ไอ้นี่อะ ไอ้นี่มันไม่ใช่ mech นี่ reborn ไอ้นี่ เฮ้อ ผมจะ summon ไอ้พวกนี้ออกมา2ตัวอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็คังคอย ไม่ได้ปะผมต้องขายแล้วผมขาย เชี่ยผมต้องขายไอ้เชี่ย Reflex Robot โอ้ ทำไงดีอะผมต้องขายเนี่ย ผมเข้าใจถูกใช่ไหมมันจะก๊อปพวกข้างหน้าก่อนถูกไหม <laughs> โอ้ ความหายนะระดับ2อัน ตำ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  ตำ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  ผม <laughs> เบอร์เริ่มเทิม เบอร์เริ่มเทิมแล้วดูดับเบิลดิแต่ถ้าผมได้ไอ้นั่นมานะ เอ้ยอย่างนี้ผมแบบไอ้นี่ปะเอ้ยผมรู้แล้วผมต้องทำอะไร โอเค เฮ้ยแต่ว่าถ้าขายนี่มันจะ เทียร์ปะ อ้าวเดี๋ยวนะทำไมผมได้แค่นี้อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ คือตอนเนี้ยผมอ๋อไม่เป็นไรช่างมันเนี้ยหรอเฮ้ยตัวนี้มันดีมากเลยนะเว้ย คือผมจะไอ้นี่เว้ยผมอยากฟาร์มให้เยอะกว่านี้ ผมไม่คิดว่าผมจะแพ้นะผมทำแบบนี้แล้วกัน ดังนั้นผมก็ต้องขายนี่ทิ้งถูกไหม แต่ถ้าผมขายนี่ทิ้งคาบูมบอทผมก็เศร้าเลยป่าวะ ผมต้องลงไอ้นี่แยก ผมต้องศรัทธาปะ ผมต้องศรัทธาปะ หรือผมจะแสงดาวผมจะศรัทธาแล้วกัน เสร็จแล้วผมก็ ขายนี่ทิ้งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ ผมก็ยัดไอ้นี่ เข้าไปยัดไอ้นี่เข้าไป ยัดไอ้นี่เข้าไป ยัดไอ้นี่เข้าไป แล้วผมก็ ถือไอ้นี่ไว้ในมือแล้วผมก็โล แล้วทำไมไอ้นี่อ๋อเนี่ยงงปะ คือผมเอาทอนออกทีเดียวแม่งหายยาวเลยเว้ย ผมอกหักไปพักหนึ่งเพิ่งกลับมาดูพี่ ทำไมอ่ะ วิ่งวิ่งอยู่แล้วล้มไหล ลงเงี้ยเหรอหรือยังไง ตำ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  เฮ้ยเนี่ยโกลเด้นโอ้โห Beatboxer ผมแม่งนอกโลกแน่เลยผมบอกเลยนะ ว่า Beatboxer ผมนอกโลกแน่ เตรียมตัวไว้เลยนะ คนละหักแล้วพี่อ๋อ ขอแสดงความ เสียใจด้วยนะครับ อกหักก็ต้อง move on เนาะ ไม่อยากให้เครียดนะ แต่ว่าเราคิดว่านายคงโอเคแล้วแหละไม่งั้นนายไม่กลับมาหรอกใช่ไหม เฮ้ยผมหาไอ้นี่ก่อนได้ไหมหา Beatboxer อีกตัวได้ไหมอ้าวแล้วถ้าผมได้ Beatboxer อีกตัวมันไม่ไอ้นี่หรอวะ ไอ้นี่โอ้โห utility โดน utility โดนโดนโดน ไม่ได้ปะ ไม่เอา <laughs> ไม่เล่นไม่ซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อ ตัวไหนคือตัวที่มันไอ้นี่นะ รวบรวมพลังจากท้องฟ้านะตัวนี้ใช่ไหมผมก็ต้องลง ไอ้นี่ก่อน แล้วผมก็เสียบไปเบนี้เข้าไป โอ้ยทองผมแบบ10 ล้านอ่ะผมบอกเลย ขายทิ้ง ใส่นี่เข้าไป แล้วผมจะไปจบที่ไหน ผมจะไปจบที่ไอ้นู่น ไอ้นี่ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะ เอ้า <laughs> ไอ้เวน ไม่ ทำไมทำแบบนี้ ผมเอาไอ้นี่ไหม นาคาริไหม ผมปรับตัวไม่ถูกไม่รู้จะเล่น comp ไหนไม่ต้องคิดมากครับ เพราะว่า <laughs> วางให้เสกไททัส2ตัว สนุกเลย วางให้เสกไททัส2ตัว คือมันล้นไง ตัวมันล้นถูกไหมตัวที่ผมได้อะ แต่คือไอ้นี่ damage มันพอแล้วไงผมก็เลยแบบไม่ได้ทำ แต่ว่านะผมบอกเลยว่า mech แม่งหมดตลาดแน่ๆ ผมคือคนที่กวาดกว้าน mech มาทั้งตลาด โอ้โหแล้วดูมันระเบิดเดี๋ยว ใครมันจะสู้อะ ใครมันจะสู้อะผมก็ ฝากจากกลดวงดาวด้วยจากกลดวงดาวนี่คืออะไรวะไอ้นั่นเหรอ อะไรนะ ออปติมัสพามอะอะไรนะทรานส์ฟอร์เมอร์จากกลดวงดาวเฮ้ยไอ้นี่ปะล่ะ โอ้ผมรวยจัดเลยตอนเนี้ย ผมรวยจนไม่รู้จะรวยยังไงแล้วเนี่ย โลโล โล โล แต่ผมจะมีไอ้นี่ตัวเดียวไม่ได้ปะวะ ผมจะมี Beatboxer ตัวเดียวไม่ได้ปะวะ ผมควรจะต้องมี Beatboxer อีกสักตัวไหม มันรู้สึกแบบไม่ถูกต้องปะวะ แม่เหล็กแม่งต้องหมดแล้วจริงๆอะ เฮ้ยลงผิดตัว มีคนซื้อตัดตัวพี่ไว้ไหมนะมันน่าจะหมดเพราะผมเองนี่แหละมันไม่น่าจะหมดเพราะคนอื่นหรอกอันนี้ผมค่อนข้างจะมั่นใจเลย ถ้ามันหมดคือมันหมดเพราะตัวผมเอง โอ้โหแล้ว turn หน้าผมจะเท่าไหร่วะเนี่ยแต่ทำไมผมมี Beatboxer ตัวเดียวอะ ที่คาใจคือทำไมผมมี Beatboxer ตัวเดียว มันคาใจมากและไอ้นี่ก็ไม่ golden ให้ด้วยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมขาดไอ้นี่ผมขาดไอ้นั่นน่ะไอ้เบนนั่นน่ะไอ้นั่นน่ะนั่นแหละไอ้นั่นแหละไอ้ <laughs> มันชื่ออะไรนะ ไอ้นั่นแหละ Pro Reaper เฮ้ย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  ได้ปะ ได้ปะฟรีไปก็ได้นะเผื่อ แต่ยังไงมันก็ triple อยู่ดีปะ ยังไงผมก็ต้องได้ตรงนี้อยู่ดี คือผมไม่ตายไงผมก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะตาย ถ้าผมแบบมีวี่แววว่าจะตายผมก็ย้ายไอ้พวกตัวใหญ่ๆไปไว้ข้างหน้าถูกไหม แต่ตอนนี้ผมยังคิดว่าผมไหวอยู่ผมก็ไม่ไหวละไม่น่าไหวแล้วถ้าอย่างนี้ไม่น่าไหวแล้ว น่าจะเปอร์เซ็นต์แพ้น่าจะสูงป่ะ93เลยเหรอโอกาสชนะ Beatboxer มันจี๊ดจ๊าดขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่ใช่ไอ้คาบูมบอทผมมันจี๊ดจ๊าดขนาดนั้นเลยวะ มันได้เหรอวะ ตำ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  ตำตำ มันจะชนะยังไงวะอ่ะตำตำตำ ตำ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  ตำตำ เฮ้ยมันเหมือนจะชนะแล้ววะ เออชนะเว้ย ชนะเฉย เฮ้ยชนะเฉย ฟาร์มยับอะ รวยจัดเลยตอนเนี้ยทองผมน่าจะ30-40แล้วปะ แต่ Beatboxer แม่งตัวเดียวไง ประเด็นเลย ประเด็นคือแม่งตัวเดียวไง ซื้อมา อันนี้อะ ต้องระแวดระวังตัวเองหน่อยนะ โกลเด้นให้ก็ได้นะ Beatboxer ไม่ว่านะ ไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมจะลงอะไรลงทองเข้าไป ผมก็ซื้อนี่มา ผมก็ลงอ้าวชิบหายแล้ว แม่เหล็ก โอ้ อยากได้อ่ะ แต่ว่าผมต้องใช้นี่อ่ะ เอ้ยมึงคิดเอ้ยมึงคิดให้เร็วกว่านี้ดิ เล่นให้เร็วกว่านี้เพื่อน เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้สิ เร็วกว่านี้สิ เอ้ย เอ้ยเอ้ยไอ้ฟินไม่สัตว์ เอ้ยเขาเอ้ยนายทำไร <laughs> นั่นคอมเรา นายทำไร อย่าเล่นคอมเรา คอมนี้ของเรา จริงๆก็แค่บูมบอท ตาย2ตัวแล้วก็ชุบก็ใส่แล้วปะ ไม่ใส่ปะ ไม่ใส่ปะ <laughs> ถ้าสมมติตัวนี้เป็นพันคาบูมบอทเอาตายเหรอ1,000อะตายเหรอ คิดว่าตายเหรอคิดว่าไหวเหรอ แล้วดูตัวนี้ถ้ามันไอ้นี่ขึ้นไปอีกอะ ถ้าสเกลขึ้นไปอันนี้คือผมสเกล ในแบบ Beatboxer ตัวเดียวนะ ถ้าผมมี Beatboxer 2ตัวเนี่ยผมไปไกลกว่านี้เยอะแล้ว แล้วคิดว่า Kaboom Bot มันสู้ late ได้จริงๆเหรอไม่ได้ ไม่ไหวหรอก เฮ้ย Beatboxer ดิมึงมาดิมึงโผล่มาสักทีดิ มึงไม่ไหวแล้วนะ มึงไม่ไหวแล้วนะ จะเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะ ชิบหายนะชิบหายนะเพื่อนนะ Beatboxer เราคุยกันว่าไงเพื่อน เราคุยกันไว้ว่าไงเพื่อน มึงโผล่มาสิ มึงโผล่มาปัดเดี๋ยวนี้ มึงโผล่มาปัดเดี๋ยวนี้ ใครมันขโมย Beatboxer ผมไปวะอย่าให้รู้นะ ไอ้เชี่ย Beatboxer อยู่ไหน เธออยู่ไหน ไอ้เชี่ย Beatboxer ผม What the fuck ข้อดีของ Kaboom Bot คือมันสู้รีลอยได้ <laughs> คือข้อดีคือมันสู้รีลอยได้ใช่ไหมผมต้องเปลี่ยนแล้วว่ะผมเอาไอ้นี่ออกแล้วไม่งั้นผมแจกแน่เลยวะ ตอนนี้ตัวแม่งล้นแล้วอะผมต้องย้ายไอ้ Scrape Scrapper ออกผมเอาไอ้ Kaboom Bot กับ Beatboxer ขึ้นไปไว้หน้าเดียวไม่งั้นผมตายแน่ๆเลยวะ ใช่ใช่มันล้นคือจริงๆมันจะไม่ล้นหรอกถ้าผมเล่นทันนะแต่มันเล่นไม่ทันแล้วไง มันเลยจุดที่ผมจะเล่นทันไปแล้วอะ Cook of the Medip and Forge ผมเจอคุณมีนามีนาโอโอว่ะ อย่าดิ อย่าดิ รีบ รีบ อย่าดิ อย่ายุกยิกดิ แล้วไหนคือไอ้นั่นผมวะ ไอ้ Pro Reaper ไอ้ Beatboxer ไอ้ทั้งหลายทั้งแหล่มันไปอยู่ไหนอ้าว อ้าว สนุกแล้วค้าง ไอ้ซัด ให้ย้ายก่อนได้ไหมอะอย่างน้อยๆอะเฮ้ย เฮ้ย เพื่อน man come on come on ผมยังอยู่ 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 โอเค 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 โอ้ไม่ได้เล่นเลย ให้คนอื่นได้เลยนะครับ ขอพักแบบได้ครับ คุณฟินิกคุณนิก ก็คือมีคุณนิกกับคุณมีนะเนาะ เกมหน้าก็จะมีคุณวันคุณทัศน์วันคุณเบียวเนาะคุณ KDA คุณนิกนะครับ แล้วก็คุณมีนะเนาะ มีใครจะเล่นไหมครับ ที่ยังไม่ได้ใส่ชื่อเข้าไป มีใครที่ผมไม่ได้เรียกไหม ผมข้ามใครไป รบกวนรักษาสิทธิ์นะครับ วี ต่ำเฮ้ยผมชนะว่ะผมชนะด้วยคาบูมบอทไอ้ยี่โคตรภาคภูมิใจ เป็นแบบ เป็นคอมที่ผมอยากเล่นที่สุดมากกว่าไอ้กบอบอีก <laughs> สนุกจัดเลย